พูดถึงเรื่องจริยธรรมทางธุรกิจเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว เป็นแค่ทฤษฎีในหนังสือเรียนหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วมันคือบททดสอบที่เราทุกคนต้องเจอเลยนะ ในโลกธุรกิจจริง ๆ เนี่ยทุกวันเลยครับ ทีนี้มาลองดูกันดีกว่าว่า ถ้าถึงตาเราต้องเลือก เราจะตัดสินใจกันยังไง ใช่เลยครับ และคำถามที่มันอยู่ใจกลางของทุกการตัดสินใจเลยก็คือ ระหว่างผลกำไรที่เห็นเห็นกันอยู่ตรงหน้า กับหลักการที่เราควรจะยึดถือไว้ จะเลือกอะไรดีล่ะ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์จริง ๆ ที่จะมาทดสอบแก่นแท้ทางจริยธรรมของเรากันเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย เรื่องความสัมพันธ์กับลูกค้า คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากคำมั่นสัญญาทั้งนั้นเลยนะครับ และหัวใจที่สำคัญที่สุดของมันก็คือคำว่า ความไว้วางใจนี่แหละ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่ามีบริษัทสตาร์ทอัพทำแอปเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วแอปเนี่ย โอ้โห เก็บข้อมูลผู้ใช้แบบละเอียดสุดๆ เลยนะ ทั้งน้ำหนัก พฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆ ซึ่งข้อมูลพวกเนี้ยบอกเลยว่ามีค่ามหาศาลเลยในโลกธุรกิจ แล้วทีนี้แหละครับ บริษัทก็มาถึงทางแยกที่ต้องตัดสินใจ ทางเลือกแรกก็คือ เอาข้อมูลพวกนี้ไปแอบขายให้บริษัทประกันซะเลย ได้กำไรมาแบบมหาศาลแน่ ๆ กับอีกทางหนึ่งก็คือยึดมั่นในหลักการ ปกป้องข้อมูลของผู้ใช้ที่เขาอุตส่าห์ไว้วางใจเรา นี่แหละครับ บททดสอบแรกที่วัดกันเห็นๆเลย ระหว่างผลประโยชน์กับความซื่อสัตย์ แน่นอนครับว่าคำตอบที่ถูกต้องตามหลักจริยธรรม ก็ต้องเป็นข้อนี้ การเคารพสิทธิส่วนบุคคลทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าการเอาข้อมูลไปขายโดยที่เจ้าของเขาไม่ยินยอมเนี่ย มันคือการทำลายความไว้วางใจที่ร้ายแรงที่สุดเลยนะ แล้วในระยะยาวมันก็คือการทำลายรากฐานของธุรกิจตัวเองนั่นแหละครับ โอเค มาดูเคสต่อไปกันบ้าง สมมุติมีร้านกาแฟร้านหนึ่ง โฆษณาป้ายเบ้อเร่อเลยว่า ร้านเราใช้เมล็ดกาแฟออร์แกนิกแท้ 100%แต่เบื้องหลังความจริงก็คือ แอบเอาเมล็ดกาแฟธรรมดามาผสมเข้าไปตั้งครึ่งๆเลยนะ เพื่อลดต้นทุนไงครับ หรืออีกเคสหนึ่งที่คล้ายกันเป๊ะเลย บริษัทอาหารเสริมที่รู้ทั้งรู้นะครับว่าสินค้าตัวเองเนี่ยยังไม่มีผลวิจัยอะไรมารองรับเลย แต่ก็โฆษณาซะใหญ่โตอวดอ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคได้ ก็เพื่อจะดึงดูดลูกค้าที่เขาอาจจะกำลังหาที่พึ่งสุดท้ายอยู่ จะเห็นว่าทั้งสองเคสนี้มีปัญหาร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือการขาดความซื่อสัตย์ในการโฆษณา ซึ่งทางออกที่ถูกต้องมันก็ง่าย ๆ เลยครับ ก็คือสื่อสารไปตามความจริงของสินค้า เพราะการทำแบบนี้มันไม่ใช่แค่ถูกต้องตามหลักการอย่างเดียวนะ แต่มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือที่ยั่งยืนให้กับแบรนด์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าการตัดสินใจที่มันผิดจรรยาบรรณพวกนี้เนี่ย มันดันนำไปสู่ความเสียหายขึ้นมาล่ะครับ อย่างเช่น เครื่องปิ้งขนมปังที่ไม่ได้มาตรฐานจนไฟช็อต หรืออาหารเสริมที่มีสารต้องห้ามจนคนกินป่วยหนัก คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วใครล่ะที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้กันแน่ รู้ไหมครับว่าประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยความรับผิดชอบมันไม่ได้ตกอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันเลยครับ ตั้งแต่คนผลิตนู่นเลย ผู้นำเข้ามาจนถึงคนขาย คือผู้บริโภคเนี่ยสามารถเอาผิดได้กับทุกฝ่ายที่อยู่ในกระบวนการนี้เลย เอาละครับ ทีนี้เราลองขยับมุมมองกันหน่อย จากเรื่องลูกค้ามาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้น นั่นก็คือผลกระทบที่ธุรกิจมีต่อสังคมโดยรวม เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าธุรกิจเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก แต่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของโลกใบนี้ มาดูสถานการณ์นี้กันบ้างครับ เป็นเคสที่ค่อนข้างซับซ้อนเลยนะ มีโรงงานแห่งหนึ่ง จ้างแรงงานเด็ก อายุต่ำกว่า 15 ปีโดยให้เหตุผลว่า อ๋อ ที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อช่วยให้เด็กๆ มีรายได้ไปช่วยครอบครัวนะ แต่กลับไม่ได้จัดสวัสดิการอะไรที่มันเหมาะสมหรือปลอดภัยให้เด็กๆ เลย คือไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังจะฟังดูดีแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่การกระทำแบบนี้เนี่ยถือว่าละเมิดหลักการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมต่อแรงงานแบบชัดเจนเลย เพราะหลักจริยธรรมทางธุรกิจมันบอกไว้ชัดเจนครับ ว่าเราต้องเคารพกฎหมายและสิทธิมนุษยชนมาก่อนผลประโยชน์อื่นใดเสมอ หรืออย่างเคสนี้มีโครงการก่อสร้างใหญ่ยักษ์เลย บริษัทก็รู้อยู่แก่ใจเลยนะว่าจะสร้างผลกระทบที่ไม่ดีแน่ๆ ทั้งกับคนในชุมชน ทั้งกับสิ่งแวดล้อม แล้วถ้าตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อ โดยไม่ฟังเสียงใครเลย แบบนี้มันก็คงไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องแน่ๆล่ะครับ แล้วแนวทางที่มันแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมจริง ๆ มันควรจะเป็นยังไง มันก็คือการทำงานร่วมกับชุมชนครับ เริ่มง่าย ๆ เลยแค่เปิดใจรับฟัง ฟังทุกเสียงสะท้อน ทุกข้อกังวล แล้วเอามาปรับแผนเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน ไม่ใช่การตัดสินใจคนเดียว โดยเอาแค่ผลกำไรเป็นตัวตั้ง สถานการณ์เนี้ยผมว่าหนักเลยนะ เป็นบททดสอบที่โหดมาก ลองนึกดูว่าบริษัทเราไปเข้าร่วมประมูลงานของรัฐ แล้วดันมีเจ้าหน้าที่มาส่งซิก บอกเป็นนัยๆว่า ถ้ามีค่ากาแฟให้หน่อยนะ ก็จะช่วยให้ชนะประมูลง่ายขึ้น โอ้โห เอาไงดีล่ะทีนี้ จุดชี้ขาดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การตัดสินใจที่ถูกต้องและมีจริยธรรมจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การยอมทำตาม หรือแค่ถอนตัวออกมาเงียบๆนะครับ แต่มันคือการยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับคอร์รัปชัน คือต้องปฏิเสธไปเลยอย่างเด็ดขาด แล้วก็ต้องรายงานพฤติกรรมแบบนี้ด้วย เพื่อช่วยกันสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับสังคมของเรา โอเคครับ จากเรื่องภายนอก ทีนี้เราลองเปลี่ยนโฟกัสเข้ามาดูเรื่องข้างในองค์กรกันบ้างดีกว่า เพราะเขาว่ากันว่าจริยธรรมที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเริ่มจากข้างใน แล้วไอ้การตัดสินใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเนี่ยแหละครับ ที่มันสะท้อนตัวตนจริง ๆ ของบริษัทได้ดีที่สุดเลย ลองนึกถึงผู้จัดการคนหนึ่งนะครับ ที่รู้เต็มอกเลยว่า บริษัทกำลังขาดทุนย่อยยับเลย แต่เขามี2ทางเลือก 1 คือโกหกซะ ตกแต่งบัญชีให้มันดูดีเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ หรือ 2 ยอมรับความจริงแล้วหันหน้าไปคุยกับทุกฝ่าย เพื่อช่วยกันหาทางแก้ปัญหา และแน่นอนที่สุดครับ เส้นทางเดียวที่มีจริยธรรมก็คือความโปร่งใส คือการปกปิดข้อมูลเนี่ยมันอาจจะซื้อเวลาได้แป๊บเดียวนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะทำลายความไว้วางใจลงทั้งหมดเลย การเปิดเผยความจริงต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจริง ๆ มาถึงอีกหนึ่งปัญหาคลาสสิกเลยครับ ที่เราเรียกกันว่าผลประโยชน์ทับซ้อน มันคือสถานการณ์ที่การตัดสินใจของบริษัทเนี่ย มันอาจจะไปเอื้อประโยชน์ส่วนตัว ให้กับใครสักคนที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนั้นๆ สำหรับเรื่องนี้กระบวนการที่ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลมันชัดเจนมากๆเลยครับ 1. คือต้องเปิดเผยข้อมูลก่อนเลย บอกให้ทุกคนรู้ว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่นะ และ 2. ก็คือต้องถอนตัวออกมาไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหรือลงมติเรื่องนั้นๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการตัดสินใจที่ออกมาเนี่ยมันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เอาละครับ จากบททดสอบทั้งหมดที่เราไล่ดูกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราพอจะสกัดเอาหลักการสำคัญสำคัญออกมาได้นะครับ ซึ่งหลักการพวกนี้แหละ มันก็เป็นเหมือนเข็มทิศที่จะช่วยนำทางเรา เวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องทางธุรกิจที่มันซับซ้อน และนี่ก็คือแกนหลักของเข็มทิศที่เราพูดถึงกันครับ นั่นก็คือความซื่อสัตย์ การเคารพสิทธิส่วนบุคคล ความรับผิดชอบต่อสังคม ความเป็นธรรม ความโปร่งใส และความซื่อตรง จะเห็นว่าหลักการทั้งหมดนี้คือคำตอบของทุกๆ สถานการณ์ที่เราคุยกันมาเลย และมันก็คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของธุรกิจที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคนอื่นเขาจะเลือกทางไหน แต่อยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจจริง ๆ เราจะใช้อะไรเป็นเครื่องนำทางสำหรับการตัดสินใจครั้งต่อไปของตัวเราเอง